ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วด้วย MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
คนให้กำลังใจเยอะ ครับ ก็คิดว่าถ้างานนี้ยังคงมีอยู่เราก็
อืม
ต้องทำงานไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะมันก็อยู่ในพื้นฐานของครอบครัวของอะไรอยู่ดีเราไม่ได้ว่าอยู่ตรงนั้นจนตลอดไปอะไรเงี้ยคือถ้าที่เราดูอ่ะใช่ไหมที่ผ่านมาดูทีวีดูดาราดารานักร้องอะไรพวกเนี้ย
อืม เออ
สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ต้องมาอยู่กับฐาน
ก็กลับ
อ่า
ครอบครัวของเขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะก็ไปข้างหน้า
เดิม
คืนสู่คืนสู่สามัญก็คือเดี๋ยวยัง่ไงเราก็ต้องกลับมาทำอาชีพของเรา
ใช ใช่
ใช่ครับ
เหมือนเดิม
ใช่
เพราะถ้า
ใช่ไหมฮะ
อะไรที่มันยั่งยืนอ่ะเนาะ
ถ้าเกิด
เออ
ถ้างานตรงนี้มันหมดไปเราก็
เออ
ต้องกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม
อีเวนต์เยอะขนาดนี้เมื่อวานบินไปกรุงเทพบินกลับมาออกอีเวนต์ต่ออย่างนี้ได้พักผ่อนไหมครับรู้สึกเหนื่อยไหม
ก็เมื่อวานก็ได้พักผ่อน สี่ห้าชั่วโมงก็โอเคครับต่อวัน
เออ เออป้าแต๋นล่ะครับ
อืม
เหนื่อยไหม
ป้าก็คือป้ากับจริงๆอ่ะเราสู้ชีวิตกันมาน่ะตั้งแต่สาวโรงงานจนมาทุกวันนี้ยังกรีดยางยังเจอทุกอย่างทุกวันเนี้ย
อ่า อ่า อืม
ก็คือเราสู้ตลอดนะ
สบายสบายใช่ไหมครับ
มาเถอะทำได้ทุกอย่าง
เอาเอาเอาจริงๆนะ
เออพี่
ที่เรากรีดยางทุกอย่าง
เหนื่อยกว่านี้
เราจะไม่ให้มีตัวเองมีเวลาว่างสักเท่าไหร่เพราะว่าทุกอย่างคือหาอะไรให้กับลูก
อืม อืม
ทุกอย่างคือลูก
อืม
กรีดยางหรือว่าทำงานเดิมๆเหนื่อยกว่านี้ไหมครับ
มันก็เลยแบบ มันก็คือความความเหนื่อยมันก็คือกำลังใจอ่ะ
อืม
มันอยู่ที่การที่เราบริหารเวลามากกว่า
ทำให้เราสู้
ถ้าเราบริหารเวลาได้ถูกก็เราก็ไม่เหนื่อย
อืม ตาราง schedule ต่อจากนี้เป็นยังไงฮะมีไหมฮะตารางงานต่อจากนี้มีอะไรให้แฟนคลับติดตามไหม
ก็ ตอนนี้ก็มีแค่ไม่กี่งานเนาะที่ที่ต้องทำงาน
เปรยๆมาได้ไหมครับที่ confirm เรียบร้อยแล้วครับป้าแต๋นคุณผู้จัดการครับ
ไหนก็มีที่ว่าเราเราคิดไว้นะแต่ยังไม่ทำลงก็มีเพลงที่ที่สารแต่งให้ที่ที่ที่เราฝึกร้องบ่อยที่สุดอะไรเงี้ยเริ่ม
ครับ เออ อ่า
เราก็อยากจะลง
ความจริงในใจ
ใช่แต่เรายังฝึกอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าคิวงานที่เขาจ้างไว้แล้ว
อ่า
confirm ไว้แล้วหลังจากนี้ครับมี
อ่า
อ๋อ
อะไรบ้าง
ก็มี
ของพี่วุฒิเนาะพี่วิริยะที่จะไปเดิน
ใช่ค่ะ
เดินแบบ
แบบเดินแบบการกุศลช่วยคุณเปี้ย
ในวันที่วันที่หก